ไงเป็นงั้นไปได้ครับเพิ่งชนะสเปอร์มาแท้ๆเพิ่งชนะไก่นะครับโอ้ทางด้านของปารุตครับปารุตแปลกใจครับเลสเตอร์กลับมาแพ้เละอีกแล้วนะครับในเกมเมื่อคืน โดนเอเวอร์ตันลอกไป สี่ศูนย์ ครับ รุดฟานนิสเตลรอยกุนซือของเลสเตอร์ยอมรับทุกคนในทีมเนี่ยเซอร์ไพรส์มากๆที่บุกไปแพ้เอเวอร์ตันคู่แข่งท้ายตารางเละเทะ สี่ศูนย์ เพราะคิดว่าจะต่อยอดจากเกมก่อนหน้านี้ที่แซงชนะสเปอร์ไปได้สองประตูต่อหนึ่งปารุตก็งงใจเลย สัปดาห์ก่อนเลสเตอร์เพิ่งโชว์ฟอร์มครับหยุดสถิติแพ้ในลีกเจ็ดนัดติดแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาครับพ่ายแพ้ท็อฟฟี่เสียมือเอเวอร์ตันขาดลอยเลยโดนอับดุลไลดูคูเร่ยิงตั้งแต่ยังไม่ถึงนาทีที่หนึ่งนะครับจากนั้นเบโต้กดเบิ้ลแล้วอิลิมานกับเอ็นดียายปิดกล่องทดเจ็บ ท่านของปารุธครับก็เปิดใจครับหัวเสียหลังเกมนะครับบอกว่า ผมคาดหวังไว้มากกว่านี้เราทุกคนต่างเซอร์ไพรส์กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เราต้องการต่อยอดจากเกมสัปดาห์ก่อนวันนั้นเราใช้ความความพยายามอย่างมากในการหนีโซนตกชั้น วันนี้เราไม่ดีพอเราเริ่มต้นอย่างย่ำแย่สุดๆภายในหกนาทีเราก็ตามหลังทีมที่เอาชนะได้ยากอย่างเอเวอร์ตันด้วยสกอร์ สองศูนย์ ผลสกอร์เนี่ยครับทำให้เลสเตอร์นำโซนตกชั้นแค่หนึ่งแต้มก่อนที่วูฟจะแข่งกับวิลล่าครับปารุธก็บอกต่อบอกว่า ต้องให้เครดิตกับเอเวอร์ตันเหมือนกันแต่วันนี้เราไม่เป็นตัวเองเราเสียประตูอย่างไม่จำเป็นอีกครั้งจนสกอร์ตามหลัง สามศูนย์ เราต้องกลับไปพิจารณาสิ่งที่มันเกิดขึ้นพร้อมกับพิจารณาตัวเราเอง ผมจะโฟกัสไปที่การพัฒนาผู้เล่น เราสามารถทำได้ดีกว่านี้และต้องตอบสนองหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเราดูเหนียวแน่นขึ้นแต่วันนี้เราเปิดพื้นที่อีกครั้งโดยคู่แข่งเนี่ยลงโทษอย่างหนักเลย โอ้โหอันนี้คือสิ่งที่ป่ารุษนะครับได้ออกมาวิเคราะห์นะครับได้ออกมาโอ้โหสับเลย ว่ามันเกิดอะไรขึ้นสำหรับทางเลสเตอร์เนี่ยมันดูไม่เป็นตัวเองเลย เพิ่งชนะมามาแพ้อีกแกนะโดนเละซะด้วยนะครับงามซ้าย